สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้
ครับผม
มาผ่า deck ซึ่ง deck เนี่ยเมื่อวาน
ครับ
เสาร์ที่แปด
ครับผม
พี่โก้ได้แชมป์มาเล่นชาโดตั้งแต่ผ่า deck มาบอกเออถ้าเกิดแชมป์เป็น clan ใหม่ๆซึ่งเรายังไม่เคยผ่า deck เราก็จะมาผ่า deck กัน
ครับ
ซึ่งชาโดเพิ่งจะผ่า deck เพิ่งจะได้แชมป์มาเมื่อวานนี้เล่นมาเป็นชาติแล้วเพิ่งจะได้แชมป์
อ่า Dimension Police ครับ
เอ้าเดมชาติตั้งแต่ปีใหม่พูดผิดหุ่นยนต์เดมชาติเพิ่งจะแชมป์เอง
ครับผม ครับผม
อ่านี่คือ deck ของพี่โก้เรามาดู deck list กันคือเอาบอกก่อนนะนี่เป็นโครงนะใครถูกใจแบบไหนอะไรไงก็ไปไปสับเอานะ
ครับผม ครับผม
โอเคเริ่มจาก
ครับผมอ่าตัวเริ่มครับ
ตัวเริ่ม
อันนี้ต้องบอกก่อนว่า
เดี๋ยวนะลองเข้ามาซูมเลยตัวเริ่มทำอะไรทำไมถึงใช้ตัวเนี้ย
อ่าครับ อันนี้เป็นสายหุ่นยนต์ต่างมิติครับ ตัวนี้ชื่อ อ่า ตัวนี้ไอไดครับผม
ไม่ต้องบอกชื่อหรอก
ตัวนี้ความสามารถคือยัสโซโบสี่พันถามว่าเสร็จทำไมใส่ตัวนี้
เออชื่อก็ดีเหมือนกันนะชื่ออะไรนะ
อ่าชื่อไดแมกนัมครับ
อ่ะถ้าไม่รู้ช่างมันดูรู้อ่ะ อ่ะ
สุดยอดหุ่นอ่าหุ่นยนต์ต่างมิติไดแมกนัมครับ
เดี๋ยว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 มึงพูดมึงพูดกูเออมึงพูดพี่ฟังไม่ทัน
ครับ
ยัดโซ
ยัสโซบวกสี่พันครับ
บวกสี่พัน
ถามว่าทำไมถึงใส่ครับ คือเอาไว้หนีลิงครับ <laughs> หนีลิงหนี retire แล้วก็เมื่ออ่าสักอ่า
แค่นี้เหรอโอ้ ยัดโซแล้วได้อะไรเนี่ยแค่บวกสี่พันเหรอ
ยัสโซบวกสี่แค่บวกสี่พันครับแค่นั้นจริงๆแต่ว่าเมื่อตอน
อืมว่าพี่
Legion เนี่ย มันจะต้องใช้ soul ที่ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติตัวนี้จะไปเพิ่ม soul ให้ครับ
อ๋อเขาอยากเพิ่มโซงั้นนั่นแหละ
เอาไปแก้ bug งั้นแหละไม่มีอะไรครับ
อ่าแล้วแต่ชอบอันเนี้ย
อ่าอันนี้เป็น trigger ครับ อันนี้ใส่ดอห้าครับ อันนี้
ดอห้านะคือเขาใส่ดอตัวนี้ห้าตัวนี้สี่อ่าตัวนี้สี่ตัวนี้หนึ่งทำไมไม่สี่ตัวแล้วตัวนี้หนึ่งเพราะ
อ่า ตัวนี้ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติครับ เป็น
อ่า
ดอที่มาจาก ที ดี สิบสองครับ
เพราะว่าเด็กเนี่ยต้องติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติ
ครับผม
ก็เลยใส่สี่ใบซึ่งตัวนี้ไม่ติดชื่อใช่ไหม
ตอนนี้ไป ไม่ติดครับ เป็นเมทัลบอกครับ ตัวนี้
อ่าโอเคต่อไป
อันนี้ใส่เพื่อความสวยงามครับ เป็นคอบิคิโร่
นี่อะไรนี่อะไร
อ่า คีฟอยครับเป็น
อ่าคีนะ
เอสพี ครับ
คีคีพี่โก้ใส่ไปเจ็ดใบเห็นนะ
คีเจ็ดใบครับ
ทำไมไม่นี่สี่อันนี้สามเพราะ
อ๋อตอนนี้ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติ
เหมือนกันเหมือนเหมือนกันเพราะตัวนี้ใส่ติดหุ่นยนต์ติดชื่อ
ครับ ครับผม
เพราะว่าตัวติดชื่อมันมีแค่สี่พี่โก้ก็เลยใส่อีกสามเพราะเขาอยากได้คีเจ็ด
ครับ ครับ
อ่าต่อไปหิว
อ่า หิวสี่ครับ
อ่าหิวหิวหิวมีติดชื่อไหม
อ่า หิวติดชื่อครับ
อ่าติดชื่อหิวหิวใส่เกินสี่ไม่ได้นะครับ
ไดเลสคิวครับ ไดเลสคิวครับ ต่อไปเรามาเริ่มกันที่
อ่า trigger ก็ตามนี้ต่อไปเกรดหนึ่ง
ครับผม เกตหนึ่งครับ
เริ่มจากตัวชอบที่สุดตัวไหน
อ่า นี่ครับ
เอาเจ๋งสุด
นี่ครับ ตัวเนี้ยไม่ติดชื่อแต่เก่งมากครับ
ตัวไหนวะ อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ผู้การคอมมานเดอร์รอเร็วครับ skill ครับ
อ่ะผู้การว่าไง
อ่า เมื่อ vanguard ทำการโจมตีฮิตสำเร็จย้ำว่าฮิตสำเร็จฮิตอะไรก็ได้ ถ้ามี แล้วก็ตอนนี้สั่ง rest rear guard สี่ใบ vanguard สามารถ stand ขึ้นมาตีได้อีกรอบหนึ่ง
อ่ะเป็นภาษาพูดนะ
ครับผม
ถ้า van เราตี rear หรือตีตี van เขาก็ได้ถ้าฮิตมาไหลตัวเนี้ยสั่ง rest rear สี่ใบ
ครับผม
van จะกันลุกลุกกระเด้งขึ้นมาตีอีกทีเข้าใจนะ
ครับผม
ตัวเนี้ยคิดอะไรคิดเขาลิติสมาเหลือแค่สองใบนะครับเพราะมัน
ครับผม
มันเร็วมากตัวเนี้ย
เลวรอชั่ว
อ่ะต่อไป
ต่อไปตอนนี้ครับ ตัวตีหมื่นครับ ไดไทเกอร์ครับ ใส่มาแก้ bug ไปงั้นแหละเนื่องจากเราเร็วตัวดีติ๊กไป
อ๋อใส่มาแก้ไม่รู้คิดอะไรคิดไม่ออกใส่ตัวนี้ไป
<laughs> ครับผม
แล้วก็ พี จี จี สี่ใบนะครับ
พีจี ต้องใช้ พี จี ครับ เพราะว่าตอนนี้พอมี G Zone ขึ้นมาเนี่ย เคาน์เตอร์บาร์ไม่พอ หรือใช้ พี จีครับ
อ่าโอเค P พี จี นี่ก็คือ
อ่าก็การ
ถ้าเราใช้ปุ๊บ
ถ้ามี พี จี พี จี อยู่ใน drop ครับสามารถ
ถ้าถ้าใน drop เรามี พี จี จี อยู่หนึ่งใบขึ้นไป
ครับ ครับ
เราใช้เป็นใบที่สองเราสามารถหงาย
ครับ
damage ใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าโอเคต่อไป
ตัวนี้ตัวปลด limit break ครับอ่าไดไลออนครับ
ตัวนี้
มา
limit break คืออะไรครับ เราต้องมี damage สี่ใช่ไหม
limit break ถูกต้องครับมี damage สี่
อ๋อแบบใช้ skill บางตัวอย่างเกรดสามบางตัวเช่นตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
บอกว่าต้องมีต้องมีสี่ก่อนใช่ไหมถึงจะ
ต้องมี dam สี่ครับ
skill ถึงจะเกิด
ครับผม
แต่ตัวนี้บอกมี dam เดียวก็ได้เลย
dam ก็ได้ครับ dam ก็ได้
นี่เป็น dam คือปลด limit
อยู่ใน อี บี จี อี บี ศูนย์หนึ่ง ชุดใหม่ครับตัวนี้
อืมอ้าวต่อไปใส่ไปสี่ใบนะ
ครับผม
ตามรูปนะ เกรดสอง
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ชอบครับเป็น promo ครับตัวนี้
ทำอะไรได้
ไดบาเลยครับตัวนี้ counter blast เข้า soul บวกสี่พันและ ถ้า
counter blast แล้วก็เข้า soul ให้ใครบวกสี่พัน
บวก ให้ vanguard บวกสี่พันครับ
ให้ van บวกสี่พัน
ถ้า vanguard ทำการโจมตีที่สำเร็จเลือก retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบครับเอามาแก้ทาง
อ่าโอเค หมายความว่ายืนอยู่ข้างๆได้ไหมหรือต้องมุด
อยู่อยู่ข้างๆได้ครับเป็น skill ที่ทำเมื่ออยู่ rear guard ครับทำในช่วง main phase เป็นแอค
อ่าพูดติดๆเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มุดใช่ไหม
มุดครับ
มุดแล้วจะได้บวกสี่พัน van บวกสี่พันแต่ถ้าเราไม่มุด
ครับ
อันนี้ยืนอยู่ข้างๆ เป็น rear
ครับ
ถ้า van ตีเข้าเราทำอะไร ถ้า van ตีตี van hit ใช่ไหมต้องตี
van ตีเข้าก็
van เท่านั้นป่ะ
ต้องตี van hit ครับ
เราจะได้อะไรจากตัวนี้
ถ้าตัวนี้ไม่มุดก็ทำอะไรไม่ได้ครับต้องมุดเท่านั้น
อ๋อ มุดก่อนใช่ไหมมุด
มุดก่อน
แล้วเราจะได้ retire ถ้าเราตี hit van เขาเราจะ retire เขาตัวหนึ่ง
ถูกต้องครับ
กำหนดเกรดไหม
อ่าไม่กำหนดครับ
ไม่กำหนดเลือกเลย rear คู่ต่อสู้
ครับผมตรงไหนก็ได้ครับ
อ่าต่อไป ตัวนี้
ตัวนี้ครับมาตรฐานตีสิบสองครับไดดากอนครับอ่าชุดจากชุดทีดีสิบสอง
ทำไมถึงตีสิบสอง
อ่าตัวนี้บอกว่าถ้า vanguard ของคุณติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติอ่าตัวนี้จะพลังเพิ่มขึ้น สามพัน ครับ
โอเค ติดชื่อ van ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติบวกสามพันเลย จบแล้วตัวมันติดชื่อป่ะ
ติดชื่อครับ
อ่าตัวมันก็ติดนะ
หุ่นยนต์ต่างมิติไดดากอน
ก็คือมันตีแรงไม่มี skill อื่นนะ
ครับผมตีแรงเดียวครับ
อ่าต่อไปเกรดสามมาทางนี้ทางนี้
เกรดสามครับ
อ่า เกรดสาม
อ่าเริ่มจาก
เกรดสามใส่กี่ใบอ๋อเดี๋ยว
สิบ
เมื่อกี้เกรดหนึ่งเรากี่ใบนะ
เกรดหนึ่งมีสิบสองใบครับ
อ่าเดี๋ยวลองเราไปดูเกรดหนึ่งสิ สี่สี่สี่แม่ไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่สิบสองใบ เกรดสอง
เกรดสองมี
ควิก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 
สิบเอ็ดใบครับ
สี่สาม
เดี๋ยวนะนี่ไง
เจ็ดใบ
อยู่นี่อีกใบนึงครับอีกอีกชุดหนึ่ง
อ่านี่อยู่ อ่าขึ้นมาทางนี้
อ๋อพระเอกตัวหนึ่งครับ
เอามันวางไงของมันวะนี่อ่านี่อีกสี่ใบ
ตะกี้ อ่าที่ไม่พออ่า
เอาเกรดสองนี่ว่าไง
อ่าตัวนี้
อีกสี่ใบ เกรดสองก็เป็นสิบเอ็ดใบนะ อ่าน
ครับผม
วางมาที่ skill
อ่าไดเจสนะครับ skill นะครับก็คือต้องเป็น G จี บี หนึ่งติด G break
อ้าว
ต้องมีไง
ต้องมี G หงายเป็น van หรือหงายที่
อยู่
G zone ก็ได้หนึ่งใบ
ถูกต้องครับ
skill จะเกิดคือ
คือเก็บเกรดสามจากกองการ์ดเข้าสู่อ่ะเก็บจากกรอบ
เก็บจาก drop
จากกรอบเข้าสู่กองการ์ดครับ
นะ กี่ใบครับ
อ่าเป็น skill one turn เก็บได้
ต้องอ้าก่อนนะ ไม่งั้นไม่ได้อ่าโอเคอ่าต่อต่อครับ
เข้า เป็น skill once turn เก็บได้ตัวละใบต่อ turn ครับผม
สมมติว่า turn นั้นเรามีตัวนี้สองใบอยู่ซ้ายขวา
เก็บได้สองใบครับ
เก็บได้สองใบ
ครับผมแต่
เก็บไปเพื่ออะไร เดี๋ยวเราจะค่อยว่ากันนะครับทำไมเราถึงจะสั่งเก็บ
ครับผม
เก็บเกรดสามเข้ากองทำไมฟะ เดี๋ยวเราเช็คเจอนะ
ครับ
อ่าเรามาดูกันใหม่ตัวต่อไป
เดี๋ยวครับพี่ skill มันยังไม่หมด
อ่ะยังไม่หมดขอโทษครับ
skill ก็คือพอบวกสี่พันปุ๊บ ถ้า van ทำการโจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวกสี่พันอ๋อพอเก็บปุ๊บบวกสี่พันให้ vanguard อ่าต่อไป
ให้ vanguard ให้ vanguard แล้วถ้า vanguard ทำการโจมตี hit vanguard สำเร็จด้วยกัน กด counter blast
อ่าอ่าต่อ
van ตี van hit counter blast หนึ่งจั่ว
โอเค ก็คือถ้า
ครับผม
van ตี van hit counter blast หนึ่งจั่วการ์ดฟรีๆหนึ่งใบ
ครับ ครับผม
จบหมดยังครับ
หมดแล้วครับ เกรดสองหมดแล้วครับ
อ่าหมดแล้วป่าทางนี้ควิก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 
ต่อไปเกรดสามเอาตัวนี้ก็ได้ อ่าตัวนี้ก่อน
อ่าเราอ่าเริ่มอ่าเอาเอาตรงไหนก่อนอ่าอ่า
อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้ตอนนี้ตัวมาตรฐานของสายหุ่นต่างมิติเลยครับ
อ่าตัวนี้
สุดยอด
เกรดสามใส่ไปแปดใบ
สิบ สิบใบครับ
เออสิบใบเว้ย
ครับผม
ทำไมใส่เยอะครับ
อ่า deck นี้เน้นเกรดสามครับเน้น
เพราะว่า
เน้น
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันทำไมทำไม
<laughs> ได้ครับ
ทำไมพี่โก้เขาจะชอบเกรดสามสิบใบ
ครับผม
บอกเลยว่าถ้าเช็คเจอเกรดสามนี่เตะกระจาย
ครับผม
อ่ะต่อไป
อ่าครับ มาเริ่มกันเลยครับ สุดยอดหุ่นต่างมิติไดไคเซอร์ครับผม skill เป็น limit break ครับ limit break ก็คือมี
limit break คืออะไร
อ่าไม่ใช่
damage แล้วสี่แล้วตัวนี้ยืน
ในแบบมันสิ
van อยู่ แล้วมีตัวอื่นมา
ครับ
ride ทับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันจะเกิด limit break ต้องเป็นเกรดสามใช่ไหม
อ่า ผมพูดผิดใช้
เกรดสี่มา limit break ได้ไหม
อ่า เป็น break ride เกรดสี่ไม่ได้ครับ อันนี้เป็น break ride ครับ
โอเค
ผมพูดผิดขอโทษนะครับ
เอาทุย
break ride ครับ
อ่า break ride ครับ พี่ก็ผิดตามมันครับ
ขอโทษครับ เป็น break ride ครับ เมื่อมี อ่า
break ride ก็คือ damage สี่แล้วตัวนี้เป็น
การ์ดเกรดสาม
van
ครับผม
แล้วมีเกรดสามไหลลงมาทับมัน จะได้ skill อะไรเพิ่ม
ครับผมได้พลังบวกหนึ่งหมื่นบวกคีครับ
แต่เดี๋ยวขอย้ำนะ
ต้องกด counter blast
นี่นี่ตัวนี้นี่
ครับผม
นี่นี่นี่ตัวนี้ถ้าอยู่ตัวนี้อยู่ก็ไม่ต้อง damage สี่นะครับ
dam สาม dam สองก็เล่นได้ครับ
อ่า ต่อไปได้อะไรนะอีกทีดิ
อ่า ตัวนี้ค่าความมันคือ counter blast หนึ่งเมื่อมีเกรดสาม
counter blast หนึ่ง
ครับ มีเกรดสามแคร์เรชั่นโพลิส ride ทับตัวนี้
อ่าเอาทับไปแล้ว
ไอตัวที่ ride มาจะได้รับบวกหมื่นบวกคี
บวกหมื่นบวกคิ
บวก และได้รับความสามารถครับ เมื่อทำการโจมตีถ้าได้เช็คพบเกรดสามเช็คพบเกรดสามสามารถเรีย retire การ์ดที่ฝั่งตรงข้ามนำอากาศจาก G zone ได้หนึ่งใบครับ
อ่า
ครับผม
ก็คือถ้าเราเช็คเจอเกรดสามเราเตะการ์ดเขา
ครับ
สมมติเขา พี จี มาการ์ดเราใบเดียว
ครับ
เราเช็คได้เกรดสามเตะ พี จี ไปเลยแล้วก็ถือเป็นเข้าไปเลย
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเจอตัวนี้จะเครียดมากอาจจะ พี จี สองใบกันเหนียว
ครับผม
อะไรประมาณนี้ อ่าต่อไป
อ่า ต่อไปอันนี้เป็นคู่
ตัวนี้
mate ตอนนี้เกรดไดยูชะครับ
อืม
อ่า skill ของมันก็คือ limit break ครับ เมื่อ dam dam สี่นั่นแหละ โอเค
อ่า
จะบวก สองพัน บวกคีครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้ามีสุดยอดหุ่นตามปติไดอ่าไดยูชะ ยู เอส โอ จะบวกสองพัน
ตัวไหนยารุชะยารุชะ
ไม่มีครับ ไม่มีแต่คืออันนี้เป็น skill ของตัวนี้ครับ
อ่าโอเค
โอเค จะบวก สองพัน ไปยิงคอสแต่เป็นสายเก่าคือไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอาแบบเป็นเป็นคู่
อ่าก็ไม่ใช้
mate ของอีกเกรดสายอีกตัวหนึ่งครับ
อ่ามีรถพยาบาลมานะครับ ขออภัยนะครับ ไม่รู้มารับใครอ่าต่อไป
ครับผมต่อไปครับ อันนี้ใส่สองใบนะ
อ่าสองใบนี่สี่ใบ
อันนี้สี่ใบครับ อันนี้ก็เป็นพระเอกตัวหนึ่งครับ อ่า สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติที่แท้จริง
สุดยอดทุกตัวละมึงอ่ะ
<laughs> อันนี้ที่แท้จริงเลยครับ <laughs> ที่แท้จริงด้วย
อ้าวแท้จริงด้วยกี้หลอกหลอกอ่ะต่อต่อ
เกรดไดไคเซอร์ครับ อ่า skill ฮะ
เห็นไหมกล้องเห็นไหมเห็นนะ
ครับผมก็มีเป็นตัว Legion ครับ
โอ้โหตากล้องเหงื่อเพียบ
ตัว Legion คู่กับเกรดไดยูชะตัวนี้ครับ
อ่ามันเจียนกันดูซิต่อกันไหม
อ่ามันภาพมันไม่ต่อกันแต่คือมันมีชื่อบอกครับ
อ้าว โอเคโอเคต่อกัน
มันมีชื่อบอกครับ
ถ้ามันหลอกอ่ะต่อไปครับ
ครับต่อ
ได้อะไร skill ว่ามา
skill ครับ ตัวนี้เมื่อทำการ Legion ถ้าใน soul ของคุณ
โอ้พี่โก้เล็บดำแล้วเนี่ยพี่โก้หงายแล้วกันนะ
ครับผม ถ้ามี soul ถ้ามี soul ที่ติดชื่อหุ่นต่ำหุ่นยนต์ต่างมิติสามใบหรือมากกว่าเป็น skill คอนครับตัวนี้
อยู่ใน soul
ครับ
เช็คดูใน soul ถ้ามีใน soul สามใบที่เป็นชื่อหุ่นต่างมิติ
ครับ
เราจะได้
บนคีย์ครับ
โบกขี้หนึ่ง
เป็นคอนดินหนึ่งคีย์ครับ
แหมแล้วถ้ามันเหยียบตัวนี้ล่ะถ้ามันเหยียบตัวนี้มันไหมเนี่ย
ก็เป็นสามคีย์ครับ
มันนะครับ
<laughs> สาม
บวกกันเข้าไปเลยครับ
ครับผม
มีเตะการไหม
อ่าต้อง อ่าต้อง
ตัวตัวมันเองอะ
ตัวมันเองไม่มีครับต้อง Legion เท่านั้นครับ
ไม่เตะ แหม
ต่อไป
เอาขอจี้ก็เตะการ์ดใช่ป่ะ
เจียนคือเตะกาเพิ่ม
เวลาเตะนี่ต้อง counter blast ไหม
counter blast ครับ
คือเจอเจอแล้วค่อย counter blast
เจอคาราคา
อ่ะอย่างเช่นพี่มีเจียนคู่นี้พี่ตีไปโป้งคู่ต่อสู้ใช้ พีใช้
อ่า
พี จี จี มากาด
อ่าครับ
พี่เช็คได้เกรดสาม
ครับ
พี่ก็คว่ำ counter blast หนึ่งใบเตะ พี จี มันทิ้งไปเลย
ถูกต้องครับ
โอเค
ครับผม
แล้วคู่ต่อสู้ก็ทิ้ง เวลาจะใช้ พี จี จี นะครับเราจะทิ้งทิ้งอะไรก็ได้หนึ่งใบ
ครับ
เขาจะทิ้งฟรีแล้วก็เตะกาดไปเลยใช่ไหมโอ้เตะกาดนี่แล้วแต่ดวงนะครับ
ครับผมแต่เงื่อน เงื่อนไขที่จะเตะกาดได้ก็คือ มันบอกว่าถ้าคู่ mate ของมันคู่ mate คือตัวนี้
นั่นคือตัวนี้แหละ
มีคีเป็นสองหรือมากกว่า ตัวนี้มันจะมีคีเป็นสองยังไง เพราะมัน limit break ครับ ตัวนี้มันบวกสองพันบวกหนึ่งคีตัวนี้กลายเป็นสองคี
อ๋อต้องมี limit break ใช่ไหม
ครับผม
โอเค
มันก็เลยสามารถเตะกลับได้
อ่าต่อไปเกรดสี่
ครับผมเก
อ่ามา quick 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 อ่าเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยไม่มีอะไรจะใส่พี่รู้
ซีครับ อ่า อ่า จริงๆ ตัวนี้ใส่ไปเป็นใส่เป็นทางเลือกครับ
ใส่มาหงาย damage อ่ามาคือตัวเนี้ยเอามาปิดเกมตอนหลังได้เพราะว่า
ครับ
เอาว่ามา
แรง แรงครับ ตัวนี้ครับ
พลังว่าไง
เคเลเมนครับ
skill มันคือพอ stride ปุ๊บ
skill เมื่อทำการโจมตีครับ counter blast หนึ่งครับหงาย G zone หนึ่งใบ บวกพลังห้าพันตามจำนวน G zone ที่หงายหน้าครับ
อ่าถ้าเกิดสมมุติเราใช้ G เราใช้ G ไปหลายๆใบละ ใช้ G ไปหลายๆใบเสร็จไอ้ตัวนี้มาทีหลังนี่บวกใบละห้าพันเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ที่มันมัวมัวเพราะว่าพี่โก้เขาพี่เลนครับ เขาเอาขุ่นๆไว้ด้านด้านตัวเองครับเขาไม่เอาขุ่นๆไว้ด้านหลังครับมันพี่เลนนะครับ
<laughs> มันน่า เอ่ออย่ามันซ้ำกับ
เลยเลยไม่ค่อยชัดนะครับ
<laughs> นี่ ครับ ขออภัยเลยครับ
อ่าต่อไปเกรดสี่ตัวนี้สามใบ
ต่อไปอันนี้ครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นสุดไอตัวนี้
สุดยอดทุกตัวละมึงอ่ะ
สุดยอดฮีโร่อวกาศ
เอา
X Tiger ครับ ตัวนี้ก็หาได้จาก จี อี บี ศูนย์หนึ่ง แต่ที่ เอส พี ครับ skill บอกว่าเมื่อทำการโจมตี vanguard นะครับ
อืม
หงาย G zone หนึ่งใบ
หงายจีหนึ่งใบหงายตัวไหนก็ได้ใช่ไหม
บวก บวกพลัง อะไรก็ได้ครับหงายก็ได้
อ่างั้นหงายบ้านี่แหละ
<laughs> บวก สี่พัน บวก สี่พัน ตามจำนวน G zone ที่หงายได้ ถ้า Attack ตรงนี้ถึง สี่หมื่นห้าพัน หรือมากกว่าบวกหนึ่งคีครับ
อ๋อ ถ้า
ครับผม
ทำยังไงได้แล้วก็มุดโซมุดมุดนู่นนี่นั่นทำให้มันถึงสี่หมื่นห้า
ครับผม
เราจะได้อีกหนึ่งคีมิเตการไหม
ไม่มีครับตีหนึ่งขีครับ
ไม่มีตัวนี้ไม่มีอ่าหมดยัง skill หมดยัง
อ่าหมดเลยครับ
อ่าพี่โก้ใส่ไปสามใบนะครับคือเกรดสี่เนี่ยพลังยืนพื้นประมาณหมื่นห้านะครับโอเคต่อไป
ต่อไปครับตัวนี้ครับตัวพระ
สุดยอดของจริงใช่ไหม
อ่าชื่อโคตรยาวครับผู้ประชาการผู้ประชาการทุกอย่างเนี่ยอ่าเรียกว่า Great Dai Earth แล้วกันนะยาวเหลือเกิน
สุดยอดอมตะ เออช่างมันนะ อ่ะทำไมพี่โก้ถึงใส่สี่ใบ
นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถ skill ของมันนะครับ เมื่อเรา ride อา stride ลงมาครับ แล้วก็เป็น skill act ทำใน turn เป็น act one turn ครับ counter blast สองแล้วก็หงายหน้าตัวนี้หนึ่งใบ
เขาดบัสสองแล้วหงายตัวมันเอง
นะครับ หนึ่งใบสามารถ
ที่จีโซนอ่ะ
สามารถ call rear guard จากกอง เกรดสามและเกรดสองที่ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติได้
สองใบเลยเหรอ
ได้อย่างละใบครับสองหนึ่งใบสามหนึ่งใบ
โอ้โห โอ้โห
ทำให้จากที่ rear เราว่างๆเรียกมาเลยสองตัว
อือหือ
และลงมือเพิ่มอีกสักหน่อยก็เต็มหมด
เสร็จแล้วก็ลงตัวนี้มาเลสโอ้ยถ้าเข้าแล้วรู้เรื่อง
ถูกต้องครับ และสมัยนี้เขาใช้ พี จี ก็ตีข้างไปครับ
อ๋อคือ เดี๋ยวนี้เขาจะใช้ พี จี จี กันแบบนี้ใช่ไหมพี
ครับ
จี จี เนี่ยการ์ด rear ได้ไหม
การ์ดไม่ได้ครับต้องการ์ด
การ์ดไม่ได้ใช่ไหมเขาบังคับเลยใช่ไหม
van เท่านั้นครับ บังคับ van เท่านั้น
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสมมุติเกรดคือ deck เนี่ยมีดีตรงไหนหรือว่ามีดีตรงเนี้ย
อันนี้ นี่ครับ
เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยอะไรก็แล้วแต่แล้วเราตี
ครับ
rear เข้าไปเนี่ยถ้าเขามี
ครับ
พี จี จี เขาจะการ์ดไม่ได้
ครับผม
พอตี rear ปุ๊บเราก็เช็ค damage ใช่ไหม
ชะ
ถ้าเราได้ trigger เราก็สะสมไว้ก่อน
ครับผม
แล้วตัวเนี้ยสั่ง rest rear สี่ใบต๊อกต๊อกต๊อกลุกขึ้นมาเลย
ครับผม
van ของเราจะลุกขึ้นมาแล้วเช็คได้อีกตามได้ตามเกรดนั้นๆ
ครับ หรือจะเลสสี่แล้วก็เหลือเลียไว้สักข้าง เอาไว้รับทิกก็ได้แล้วแต่
อันนั้นอันนั้นไม่เป็นไรครับเรื่องของเขาครับ
ครับผม
เช็คไหนก็เรื่องเขาไม่ต้องไปบอกเขาเขาเอาเป็นว่าสี่ใบอ่ะ
<laughs> ครับผม ครับผม
หมดนี้สี่ใบนะครบ
ครับผม ครบแล้วครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้าเกิด ถ้าเกิดเที่ยวหน้า clan อื่นได้อีกที่ไม่ซ้ำ เราก็จะมาโชว์กันอีกเราจะมาผ่า deck กัน
ครับ
โอ้ยตากล้องเหงื่อเพียบเลยโอ้ยพี่ไม่ได้เปิดแอร์โทษที
<laughs> งานซี ครับผม
อ่ะก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ